เล่นดีเหมือนกันทั้งสองคน เล่นไม่ผิดเหมือนกันนะครับ แต่จะไปตัดสินชี้ขาดกันที่แนวเพลงนะครับ บางทีทางเก็บกับทางเออทางหวานแล้วก็ไปเก็บ หวานเนิบหน้ามาอย่างนี้ เก็บเนิบหน้าอย่างนี้ อันนี้อาจจะตกได้นะครับ ต้องระวังหวานแล้วพอจังหวะเก็บให้พุ่งเลยครับ สี่ห้องสุดท้ายไปเลยครับ เก็บนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยสำคัญมาก เวลากรรมการนั่งคุยกัน เอ๊ะเอาเอาเอาที่ไหนดี เอาเอาเอาเด็กคนไหนได้ดี ได้ที่หนึ่ง คนไหนได้ที่สอง ตรงเนี้ยจะมาจะมาถกกัน เนี่ยครับ ก็ถกกันเรื่องแนวทุกครั้งเลยครับ ไม่พลาดเลยครับเรื่องนี้นะครับ ก็เลยฝากไว้ครับ ตรงนี้เป็นเป็นทริคสำคัญในการในการที่เราจะทำทางเดี่ยวนะครับ เมื่อกี้ที่เราบรรเลงแนวอาจจะยังไม่ขยับนะครับ แต่ที่จริงแล้วต้องขยับทางเก็บขึ้นอีกสักนิดหนึ่งเพื่อจะให้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับครับผมประมาณนี้ครับ มีอะไรจะซักถามหรือเปล่าครับ ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ
มีอะไรซักถามเพิ่มเติมจากจากเครื่องมือซอไหมคะ เครื่องอื่นถามได้นะคะเผื่อต้องการความรู้เพิ่มเติม
ไม่น่าจะมีนะครับ
มีไหมคะ โอเค ไม่มีงั้นต่อไป